ตาแก้วแกเป็นคนต่างจังหวัด แกเข้ามาอยู่เมืองใหญ่ตั้งแต่ แกเป็นเด็ก แกก็อายุมากแล้วล่ะ อายุมากพอสมควรเลย จะ ร้อย คืออายุมากมากอยู่ แกเล่าให้ฟังสมัยแกเป็นเด็กแกอยู่บ้านบ้านอยู่ต่างจังหวัด เอ่อที่หมู่บ้านของแกน่ะมัน เป็นยังไงไม่รู้ ก็มีเป็นหมู่บ้านไม่ใหญ่นะ เป็น ไฟยังเข้าไปไม่ได้นะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยังยังเอ่อเดินสายไฟเข้าไปไม่ถึงนะ ถนนหนทางก็ยังทุลักทุเลกว่าจะเข้าไปได้นะ ก็จำได้ว่าตอนนั้น แกก็มีพ่อมีแม่แล้วก็มีพี่ชายปรากฏว่าตายหมู่บ้านแกเกิดเป็นโรคอะไรไม่รู้นะครับ ถ้าสมัยนี้ก็จะเหมือนกับโควิดอะไรประมาณนั้นแหละ คือตายไปทีละคนนะตายจนน่าใจหายนะ แล้วก็สมัยนั้นก็ยังทุกอย่างก็ยัง มีแต่ป่ามีแต่เจ้าที่ทางการยังเข้าไปไม่ได้นะ คนตายก็ตายอยู่นั่นแหละหมอก็ยังเข้าไปไม่ถึงอ่ะ หมอก็ยังเป็นหมอที่มารักษาก็เป็นรักษาหมอดูหมอผีอะไรประมาณนั้นนะ รักษาก็ จะ ให้ยาแบบไม่ตรงกับ อาการของโรคเท่าไหร่นะคนก็เลยตายเอาตายเอา พ่อของแกก็ ก็เหลือแต่พ่อนั่นแหละ แม่ก็แกแม่ของแกก็ตายพี่ชายก็ตาย เพื่อนบ้านก็ตายเริ่มตาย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 ไปจนพ่อของแกตัดสินใจ เหลือกันสองคนที่กับแกเนี่ยก็เลย ตัดสินใจพาแกออกจากหมู่บ้านนั้นเข้ามาเมืองใหญ่เข้ามาสู้ชีวิตหาเงินหา ปักหลัก สู้ชีวิตทำงานหางานหาการทำที่เมืองใหญ่นะ แกก็เข้ามา ก็เข้ามาหลายปีเลย ก็ อายุแกก็มากแล้วตอนนั้นก็หมายหมายความว่าเขามาตั้งแต่อายุน้อยๆนะพ่อพ่อพ่อคุณพ่อพาเข้ามา พ่อแกก็มาเสียชีวิตเอ่อไม่ได้ไม่นานหลังจากออกจากบ้านมาพ่อแกก็อายุมากเหมือนกันตั้งแต่ออกมานะ แกก็ยังอายุน้อยๆอยู่ก็เสียชีวิตไปพ่อแกก็ ก็เหลือแต่แกแหละแกก็เอาลูกเอาเมียหา สร้างหลักปักฐานอยู่ที่เมืองใหญ่ ซื้อบ้านซื้อช่อง อยู่มาวันหนึ่ง แกเกิด คิดถึง หมู่บ้านของแกแกคิดถึงบ้าน ก็จากมานานแล้วเกือบจะ หลายสิบปีเกือบจะเกือบจะร้อยร้อยเกือบจะร้อยปีได้นะ แกก็กลับบ้าน พอกลับไปที่บ้านไปถึงบ้าน ทุกอย่างเพื่อนๆลองนึกสภาพหน่อยครับเวลาเรา จากบ้านมาน่ะบางคนอาจจะมาเรียนบางคนอาจจะมาทำงาน จากบ้านมาตั้งแต่เอ่อเป็นเด็ก จากมา คืออาจจะไม่ถึงสิบปีนะพอกลับไปทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปมากนะ หมายความว่าช่วงเวลาที่ไม่ถึงสิบปีก็เถอะ อาจจะเป็นห้าปีหกปีเจ็ดปีอะไรประมาณนี้ แต่พอกลับไปถึงบ้านเนี่ย มันจะเปลี่ยนแปลงไปแบบเราจำไม่ได้นะ บ้านหลังที่เคยอยู่ตรงนี้บ้านหลังที่เคยอยู่ตรงนั้นบ้านหลัง ไม่เหมือนเดิมแล้ว ทุกอย่างจะมีตึกรามบ้านช่อง สร้างขึ้นมาพอไปก็ เป็นวิวใหม่อ่ะ อาจจะมีถนนตัดผ่านไป หรือไม่ก็บางที เจ้าหน้าที่ทางการอาจจะ ไปสร้างสถาน ราชการสถานที่ราชการอะไรที่บริเวณนั้นนะคือคือเราจะจำไม่ได้นะจำจำจำบ้านเราไม่ได้นะ ถึงแม้เราจากมาแค่ ไม่ถึงสิบปี แต่นี่แกจากมาเกือบจะร้อยปีนะครับ แกก็ไปถึงบ้านของแก ทุกอย่างเหมือนเดิมครับ ทุกอย่างที่แก จากมันนะตั้งแต่สมัยแกเป็นเด็กนะ เหมือนเดิม บ้านหลังไหนก็อยู่ไหนบ้านหลังก็อยู่แต่ว่าไม่มีคนอยู่ แต่ว่ามันจะรกไปหน่อยนะมันจะ คือมันจะ ไม่มีคนอยู่นะครับ แต่บรรยากาศต่างๆไม่ว่าจะเป็นบ้านหลังไหนหลังไหนนะเหมือนเดิม แต่ว่าก็มีอยู่มีที่ อาจจะมีปลวกมี หยักใจมี ฝุ่นฝุ่นอะไรอันนั้นใช่อยู่อันนั้นแต่ว่าวิวต่างๆนะเหมือนเดิมครับ เป็นหมู่บ้านเหมือนเดิมนะบ้านแต่ละหลังก็ยังยังอยู่ครบกันอยู่แกจำได้ คืนนั้นแกก็ พักที่บ้านของแกนั่นแหละแต่ว่าไม่มีคนอยู่หรอก แกก็เตรียมอาหารแห้งมาด้วยนะ จาก หมู่บ้าน จากบ้านใหญ่ของแกนะ จากบ้านในในในตัวเมืองของแกแกเตรียมอาหารเตรียม อาหารแห้งไปกินประทังชีวิตสักคืนสองคืนเนี่ยแกก็เตรียมมาเตรียมเตรียมไป แกกินข้าวกินปลาเสร็จ ในคืนนั้นนะ แกก็ลองเดินสำรวจดู ที่หมู่บ้านนั่นแหละ ก็เดินไปเดินไปเดินไปเดินมาปรากฏว่ามีหมู่บ้านหลังหนึ่งมีคนอยู่ครับ แกก็เข้าไปกำลังจุดไฟ มันก็ไม่มีไฟฟ้าหรอกเข้าไป ทั้งที่ ในรัศมีสัก สิบกิโลยี่สิบกิโลนะที่นั่นน่ะ มันจะมีไฟมีอะไรเทคโนโลยีต่างๆจะเข้าไปหมดสัญญาณโทรศัพท์ โลกมันจะเหมือนโลกทุกวันนี้นะ แต่บริเวณหมู่บ้านของแกนั้นยังเหมือนเดิมครับ ยังไม่มีไฟไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีอะไรสักอย่าง ทุกอย่างยังเหมือนเดิม แล้วก็มี มีบ้านหลังหนึ่ง มีคนอยู่กำลังจุดไฟขึ้นนั้นแกก็เดินเข้าไปหา พอเข้าไปหา เจอเป็นผู้ชายแกจำได้ว่าเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวของแกนี่แหละ คือสมัยแกเป็นเด็กนะแกแกจากบ้านมาสมัยนั้นนะแต่ว่าผู้ชายคนนี้ก็อาจจะอายุน้อยกว่าแก อยู่ แต่ก็ยังมีชีวิตเหลืออยู่เป็นเป็นคนเดียวนะที่เหลืออยู่เนี่ย แกก็ลองไปสอบถามว่าเป็นยังไงมายังไงทำไมไม่ ออกไปกับโลกภายนอกไม่ ไปหางานทำไปใช้ชีวิตข้างนอกแล้วมาอยู่อะไร ที่นี่เก็บตัวอยู่คนเดียวได้ไงเนี่ย เขาเล่าให้แกฟังมันมันไม่มีใครยอมรับนะ มันเป็นหมู่บ้านของคนเป็นขี้เรือนนะ ไปที่ไหนเขาก็ไม่อยากจะ คือไม่เข้าสังคมไม่ได้นะครับ ไปที่ไหนเขาก็ไม่อยากจะต้อนรับไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่อยากให้ ไม่ไม่มีใครรับไม่มีใครอยาก สังคมด้วยนะอยากติดต่อปฏิสัมพันธ์ด้วยนะ ก็จะไม่ต้องมาอยู่ที่นี่ ใช้ชีวิตอยู่เกือบจะทั้งชีวิตนะ จะไปจีบสาวที่ไหนเขาก็ไม่อยากจะพูดจะจะคุยด้วยจะไป สร้างครอบครัวไม่ได้ครับจะเป็นต้องอยู่คนเดียวเกือบทั้งชีวิตนะ ตั้งแต่ตั้งแต่วันนั้นแหละตั้งแต่วันที่จากบ้านมานะ ตั้งแต่ที่ แกก็จำได้ว่าแกก่อนที่แกจะไปแกก็ไปล่ำลาไปลายคนนั้นคนนี้แกก็จำได้ว่าล่ำลาผู้ชายคนนี้เหมือนกันนะน้องคนนี้เป็นเป็นรุ่นน้องของแกนะแต่ก็อายุมาก เกือบจะพอกันแล้วแหละ ก็ตั้งแต่วันนั้นแหละ ก็อยู่เนี่ยตั้งแต่วันนั้นออกไปไหนไม่ได้ไม่มีใครจะพูดจะคุยด้วยนะ แกก็ มันก็เป็นเรื่องที่น่าสลดหดหู่ใจอยู่ หลังจากนั้นพอตื่นเช้าขึ้นมา แกก็เดินทางออกมาจากรัศมีของบ้านหลังนี้แหละ จะประมาณสิบกิโลกว่าๆนี่แหละ พอจะมาโบกรถขึ้นรถโดยสารก็เหมือนไม่มีรถคันไหนอยากจะรับแกขึ้นนะครับ รถโดยสารแทบจะไม่รถโดยสารประจำทางไม่ไม่ไม่รับเลยแกเลย แกจนต้องถึงขนาดว่าโบกรถ ผู้โดยสารรถผ่านไปผ่านมาโบกโบกโบก ก็มีใครอยากจะรับ ก็มีอยู่คนหนึ่งที่จอดรับแกแกขึ้นมา ก็อาจจะเป็นโชคดีของแกนั่นแหละเขาอาจจะเป็นคนที่ใจบุญพอสมควรอยู่ เขาก็เล่าให้ฟังว่าถ้าใคร ไม่มีใครอยากจะ รับ คนที่ออกจากหมู่บ้านเนี่ยเขากลัวจะติดโรคขี้เรื้อนโรค เนี่ย คือไม่มีใครอยากจะรับไปพูดง่ายๆไม่มีใครอยากจะรับเอาคนที่เอ่อออกมาจากหมู่บ้านเนี่ย แกก็ ก็ทำใจนั่นแหละก็สงสารเพื่อนบ้านคนนั้นด้วยนะมันเป็น เป็นเรื่องที่ไม่ได้เกิดขึ้นนะ